เครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ครับ เที่ยวบิน MH370 สูญหายอย่างเป็นปริศนาครับ เหตุการณ์นี้ผ่านไปแล้ว 11 ปี ที่ทั่วทั้งโลกนั้นช่วยกันตามหา มีการใช้งบประมาณรวมกันไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ ถือเป็นการใช้งบประมาณในการค้นหาเครื่องบินตกที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของโลกเลย ซึ่งก็มีการสรุปว่าเราไม่พบจุดตก แล้วก็ไม่พบผู้รอดชีวิตทั้ง สองร้อยสามสิบเก้า คน มีทฤษฎีสมคบคิดมากมายเกิดขึ้นตามมาครับ แล้วถ้าระบบต่างๆเนี่ยมันลัดวงจรเพราะว่าไฟไหม้จริงๆ ทำไมทาง แซทคอม อุปกรณ์ที่ส่งสัญญาณกับดาวเทียมนั้นถึงยังทำงานได้อยู่ ดูแล้วมันน่าจะเป็นการจงใจปิดระบบสื่อสารและทรานสปอนเดอร์อย่างจงใจมากกว่าหรือเปล่าครับ นักบินพยายามที่จะเลี่ยงเรดาร์ของแต่ละประเทศอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเรื่องของการก่อการร้าย มีการแถลงจากตำรวจมาเลเซียออกมาว่ามีผู้โดยสารสองคนครับ เป็นชาวอิหร่าน พวกเขาทั้งสองคนนี้ไม่ได้ใช้พาสปอร์ตจริงของตัวเองครับ ภรรยาแล้วก็ลูกทั้งสามคนของกัปตันได้ย้ายออกจากบ้านของเขาไป ในวันก่อนที่เที่ยวบินจะหายไปฮะ และนี่อาจจะเป็นแรงจูงใจหรือเปล่าครับ ที่ทำให้กัปตันซาฮารีเนี่ยตัดสินใจที่จะปลิดชีวิตตัวเอง ด้วยการทำให้เครื่องบินตก